同学们กลับมาพบกับหลักสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลูกเราจะมาเรียนกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของการเขียนวันที่นะคะ วันที่นะลูกประกอบไปด้วยวันนะคะ วันที่เดือนแล้วก็ปีนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นปีคริสตศักราชนะคะ วันก็คือคำว่าซิงชีนะคะซิงชีนะคะ วันตัวอย่างเช่นซิงชีอีก็คือวันจันทร์ ใช้ตัวเลขนะคะลูกใช้เลขหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นซิงชีเออร์ก็คือวันอังคารนะคะ มาในวันที่สองนะคะ คือคำว่าเฮ้า เฮ้านะลูกเฮ้า เฮ้าแปลว่าวันที่นะคะ เช่น อู่เฮ้า อู่เฮ้าก็คือวันที่ห้า ต่อมาคือคำว่าเย่นะคะ เย่แปลว่าเดือนนะคะ เย่อีเย่มกราคม ถ้าเออเย่ก็กุมภาพันธ์นะคะ มาดูคำว่าปี ปีก็คือคำว่าเนียน เนียนก็คือปีนะคะ ตัวอย่างเช่น เออหลิงเออเหนียนนะคะ ก็คือปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันต่อเนาะ ตัวอย่างเช่น วันพุธที่ห้าเดือนมกราคมนะคะ ถ้าเป็นแบบไทยก็จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ถ้าแบบจีนนะคะ จะใช้ปีคริสตศักราชนะคะ สองศูนย์ อุ้ย สองศูนย์สองสอง อุ้ย สองศูนย์สองสอง นะคะ อุ้ยหลายอุ้ยมากเลย สองศูนย์สองสอง นะคะ ตัวอย่างเช่นอ่ะ วิธีการทำนะลูก วิธีการทำนะคะ ให้เอาปีคริสตศักราชขึ้นก่อนนะคะ ตามด้วยเดือนนะคะ ตามด้วยวันที่แล้วก็วันไว้หลังสุดนะคะ ตัวอย่างเช่นก็คือเออหลิงเออเหนียนนะคะ อีเย่อู่เฮาซิงชีซันนะคะ เห็นไหมลูก อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ บอกว่าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ก็เอาปีคริสตศักราชนะคะ เขียนก่อนเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะลูก ตามด้วย เดือนมีนาก็คือเดือนที่สามใช่ไหมคะ เป็นลำดับที่สอง วันที่สิบเจ็ดที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นลำดับที่สามและปิดท้ายด้วยวันศุกร์นะคะ เป็นลำดับที่สี่ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย อ่า ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้มาดูแบบฝึกทักษะนะลูกนะ เราซื้อมีให้น้องสองข้อนะคะ เป็นแบบฝึกทักษะที่หกแล้วนะคะเด็กๆทำลงในสมุดภาษาจีนให้เรียบร้อยนะคะ แล้ววันศุกร์นำมาส่งเราซื้อด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เซเซเจเจียนทงเชมัน